มีขิดผืนสวยผืนนี้จะสาธิตการนุ่งแบบหน้านางนะคะ นี่ค่ะ เวลาวางเป็นผืนจะไม่โดดเด่นนะคะพอเวลามาจับนุ่งจะเห็นเลยว่าผ้าหมี่ขิดจะสวยมากๆเห็นไหมคะลวดลายเขาคมชัดแล้วก็สวยทุกผืนนะคะ วันนี้ยังได้ราคาพิเศษจนถึงเที่ยงนะคะ 1,200 บาท จากปกติที่เราขาย 2,000 ถือว่าลดถูกมากๆนะคะ แล้วผ้าสวยนะคะ ผ้าสวยทุกผืนเลยนะคะ เป็นผ้าทอมือแท้ๆ จับนุ่งได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ มีทั้งนุ่งแบบหน้างานหรือนุ่งแบบเป็นซิ่นง่ายๆนะคะ เข้าไปชมคลิปใน IG เรานะคะ สนใจนะคะ ผืนใดก็คือแอด ID Line ใต้โพสต์นี้แล้วเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษราคาถึงเที่ยงนี้นะคะ จองเลยโอนเลยนะคะ แล้วก็ได้ผ้าผืนสวยกว่าใครค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ พอจับนุ่งแล้วสวยมากๆเลยนะคะ รีบๆจองเข้ามากันเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แอด ID Line ใต้โพสต์นี้นะคะ จองกันมาเลยค่ะ